สวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ก็พบอยู่กับผม GCdragonTH นะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม Need for Speed No Limit ต่อกันเป็น part ที่เท่าไหร่วะ part ที่สามมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็น part ที่สาม มา เรามาต่อกันในเนื้อ แม่งพูดผิด เรามาต่อกันในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ ว่ามันจะเข้มข้นแค่ไหนอะไรยังไง โอ้ย ตอนนี้มันก็โหลด แอดดี แอดดีอ่านไม่ออกครับ แต่รู้แค่ว่าที่มันโหลดใหม่เนี่ย เพราะว่าคือในเกมเนี้ยมีอัปเดต แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือมันโหลดข้อมูลที่เราเล่นไว้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้เข้าเกมนี้มานานมาก เนื่องจากว่าก็รอแอปโปรแกรม Air Show นั่นแหละ แต่เห็นว่าเอ้ยเกมมันก็ยังไม่ได้เก่าอะไรมาก ก็น่าจะมีคนดูอยู่นะ กับย้อนลองไปดูใน YouTube ก็คลิปผมก็เจ็ดสิบกว่าวิวก็ถือว่าโอเค ก็คิดว่าน่าจะมีคนยังติดตามกันอยู่ ก็เลยเออไหนๆก็กลับมาทำต่อดีกว่า ก็ต้องรอเวลาใช้เวลาตอนนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยในความเสียเวลาด้วย แต่ก็มา มาละ นี่กูเพิ่มเสียงยังวะเนี่ย ปิดเสียงป่ะวะเนี่ย ไม่ได้ปิดนี่หว่า ขอเช็คแป๊บหนึ่ง เออ ก็ไม่ได้ปิดนี่หว่า เออ นี่ต้องมันเพิ่มนิดนึงทำไมเสียงไม่มีวะ เออ มาละ อะไรวะเนี่ย ลืมแล้วไม่ได้เล่นนาน you have อะไรวะเนี่ย ได้สองร้อยโกเหรอ เอ้า <laughs> ได้สองร้อยโกแบบงงๆครับ ตอนนั้นเราคาไว้ที่ตรงไหนวะ เดี๋ยวพามาดูรถก่อน อ่า เราใช้ซูบารุคันเดิมนะครับ รถซูบารุร้านขายของ ไม่ใช่ เอาภาพไม่มาอีก นี่มึงโหลดให้มันดีหน่อยได้ไหมเนี่ย เอากระตุกอีก อืม เอามันเข้าไป คือผมไม่ได้ไปแตะอะไร อัปเกรดอะไรก็ไม่ได้ไปอัปเกรดนะครับ <laughs> คืออยู่ยังไงอย่างนั้นเลย ตอนนั้นสองร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนี้ก็สองร้อยหกสิบเอ็ดเหมือนเดิม นี่ ขอ capture หน่อย ถ่ายรูปไงวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูถ่ายอย่างนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้เสียด กดเข้าที่ตรงไหนวะ อะไรวะเนี่ย connecting server อ่า ขอถ่ายรูปหน่อย ฟืบฟ้าบหน่อย ให้มันสวยๆ งามๆ มันน่าจะเปลี่ยนป้ายทะเบียนได้วะ กระตุกวะ ขอดูรถแป๊บนึงดิ กระตุกมากอะ่ะ หืม โคตรสวยอะ่ะ ล้อหาอะไรยังไม่ได้เปลี่ยนเลย กระตุกมากครับ จริงๆ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่กระตุกสัสๆ ปวดขี้ว่ะ ตอนเนี้ย พยายามพูดเงียบๆนะเนี่ย ไม่อยากพูดเสียงดังนะครับ เพราะว่าปวดขี้ top speed รถคันนี้อยู่ที่พัน พันเท่าไหร่วะ เมื่อกี้มองไม่ทันด้วยเฮีย ช่างมันแต่พันกว่าแน่นอนนะครับ โอเค เรามา Underground กันดีกว่า เรามาต่อกันในเนื้อเรื่องกันเลย ตอนนั้นก็เล่นไปเท่าไหร่วะ สองอัน อัน อัน ไอสองอันแรกนี่ใช่ป่าวะ ยัง chapter หนึ่งอยู่นะครับ ก็เรามาใน part สามนะครับ กู complete ไปแล้วนี่หว่า ทำไมมัน หรือว่ามันยังไงวะ เออเนี่ย เหมือน complete ไปแล้ว ไม่เป็นไร เราเอาไปอีกทีนึงครับ Easy Race นะครับ เราไม่สนใจกฎกติกานะครับ เรารู้แค่ว่าเราต้องขับรถก็พอ แมตช์นี้น่าจะแข่งจับเวลา น่าจะใช่มั้ง นี่ พี ซี Dragon ที เอช ไปซีโหลดเร็วๆ โหลดเร็วๆ ไอ้แสดโหลดช้ามาก โหลดช้ามากนะครับ บอกเลยว่าโหลดช้าจริงๆ <laughs> โหลดช้ามาก โอ้โห ภาพยังคมสวยอยู่เหมือนเดิมครับ อ่า เป็นไง เล่นไงวะลืม กดในตัดไงอะ ลืมหมดแล้ว <laughs> พอดีลืมนะครับ ชอบภาพว่ะ เออ กลับมาเล่นก็สนุกดี เฮ้ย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  ขับภาษาหาอะไรเนี่ย กดเอาในตัดไงวะ วิ ไม่มีเสียงแก๊กแก๊กด้วย แก๊กแก๊กในเครื่องโทรศัพท์กูนี่แหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เชี่ย กูงง เอ้า แล้วใช้ไงในตัด ลืม Success ผ่านมาวะเนี่ย ไม่แน่ใจผ่านหรือเปล่า อืม อ๋อ ผ่านครับ ผ่าน มันต้องจำกัดเวลาให้ภายใน สามสิบสี่ วิ เก้าจุดเก้าหก ก็ตีซะว่า สามสิบห้า วิเลยแล้วกัน แต่ผมทำเวลาไป ยี่สิบหก วินะครับ โดยที่ยังงงๆอยู่ด้วย เยส โอ้โห เอาอันนี้ดีกว่า โอเค เงินพันหก เฮ้ย ไม่ได้นี่หว่า เฮีย ไม่เอา ไม่คุ้มครับ ใช้ทองตั้งสามสิบ ซูบารุ จะดีเปล่าวะ ถ้าใช้ไป อืม มันก็ผ่านแล้วไม่ใช่เหรอวะ เออ แล้วกูจะไปเล่นซ้ำทำหาอะไรเนี่ย มาไหนมาเล่นดิ อย่างน้อยให้มาเล่นกันต่อหน่อย ให้เจอกับใครไม่รู้อ่ะ เยอะแยะเลย เฮ้ย น่าเบื่อ เจอกับคนเยอะแยะ เยอะแยะ เยอะแยะ มีคลิปหลายคลิปเลยยังไม่ได้ลง จี ที เอ ก็ยังไม่ได้ลง ไม่มีเวลาอัพโหลดเลย เดี๋ยวกะว่าวันนี้แหละ วันที่เท่าไหร่วะ วันที่สิบสองมั้ง ใช่ปะ รู้สึกว่าวันนี้จะวันที่สิบสอง ขอเวลาแป๊บนึง เช็คก่อน เออ วันนี้วันที่สิบสองนะครับ เดี๋ยวลงวันนี้แหละ ตอนนี้กี่โมงวะ สามโมงห้าสิบหกจะสี่โมงละ จะอัพโหลดตอนไหนดีวะเนี่ย โอ้ย connecting server อีกแล้ว น่าเบื่อยิบหาย เน็ตกูก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล อ่า หุ้มเคปล่าด้วย เย็ดเข้ ทำไมภาพมันทำสวย ทำไมภาพมันสวยอย่างนี้ เฮ้ย เอาในตัด เอ้ย ยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ จัดไป perfect ทำไมรถมันช้าจัง กระตุก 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 กูรู้เลย รู้ชะตาชีวิตเลย เออ หากระตุกสักที กูต้องทำไงวะเนี่ย นี่ จำได้แล้ว <laughs> ต้องปัดขึ้น อ่า อือ นี่ อือ โอ้โห แม่งโคตรมัน แม่งมันสัตว์อ่ะ โอ้ยโอ้ย โดน damage damage มันแรง เออ นี่ อยู่งี้ไม่ค่อยกระตุก อืม รถมันแรง โอ้ น้ำ น้ำฝนทำกูมองไม่เห็น ให้กูชนรถตำรวจไง ผ่านแล้ว คันที่หนึ่งอยู่ดี โอ้โห ดิฟโคตรเท่ ผ่านบอกแล้ว พี่มาดี สักเซฟ ทำสกอร์ไปโคตรดี นี่เลเวลกูอัพเหรอ หรือว่าอะไร continue ไว้ก่อน ไม่เป็นไรช่างมัน เอ้ย รถกูถลอก ไอ้สัตว์ รถสีถลอกครับ อ่ะ ได้หาอะไรมาไม่รู้ช่างมัน ชอบตรงที่มันใส่ใจรายละเอียดตรงเรื่องพวกสีถลอกแล้วพวกนี้ เห็นในคอมก็มีเกม Need for Speed เหี้ยอะไรไม่รู้ เห็นแรป ไม่ใช่เห็นแรปเบียร์ เห็นพี่แรปเบียร์เขาเล่นเล่นกันอยู่ก็ เอ้ย สนุกดีนะ น่าเล่นครับ แต่ผมไม่ได้แคสเกมพวกในคอมอะไรพวกนี้ ผมก็เลยไม่ค่อยสนใจพวกเกมในคอมเท่าไหร่ ผมทำในโทรศัพท์ดีกว่า หาเกมโทรศัพท์เล่น เนาะ นี่กูพูดเบาไปปะวะเนี่ย ไป เรามาเล่นด่านที่สาม ด่านสุดท้าย ด่านสุดท้ายสำหรับพวกคุณนะครับ ไม่ใช่ผม <laughs> เดี๋ยวผมจะจบ part ตรงที่ด่านนี้แหละ ขี้เกียจละ พอพอวันนี้มาเล่นแบบให้ดูกันก่อนว่ายังไม่ลืมอะไรประมาณนี้ Minecraft ก็ยังไม่ลืมครับ คือ Minecraft นี่ก็อัดไปแล้วด้วยนะ จริงๆจะลงก่อนหน้านี้ด้วย แต่ว่าไปดูตอนช่วงประมาณ สิบสามสิบสี่ นาทีหลังๆ คือคลิปมืดนะครับ ภาพมันมืด ไฟล์เสีย ก็เลยต้องรออัพใหม่นะครับ โอเค ทำไงวะเนี่ย กระตุกกระตุก ชอบเสียงเว้ย ทำไร โอ้โห แม่งมัน มึงไอสัตว์ มาเน่ พี่วิ่งมาแล้ว ปุ้งไง เฮ้ย รถโดน damage มา มึงเก่งเหรอ เก่งเหรอ เก่งหรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ย นี่เบียด เก่งจริงหรือเปล่า หรือว่าเก่งแต่คำพูด อุ๊ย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  ไม่น่าด่ามันเลยครับ <laughs> ไม่น่าด่ามันเลย โดนแซงไปเยอะเลย โดน damage เราต้องแซงกลับมาให้ได้ อ่า ค่อยๆไต่ขึ้นมาครับ อ่า เป็นไง เป็นที่หนึ่ง ระดับนี้มันยังกระจอกไป โทษโทษ เมื่อกี้เล่นพลาด <laughs> หลบไม่ทัน สมองไปหมดแล้ว อือหือ โคตรเท่ อ่า เป็นไง อ่า โคตรสวย รถกูก็ถลอกอยู่ดีอ่ะ เพราะกูเล่นแล้วชนไปทั่วเลย โอเค เยส เลเวลสาม อ่า จริงด้วยเป็นเลเวลครับ ได้โกสิบห้า ได้น้ำมัน เอาอันกลางนี่แหละ ดีสุด อ่า อยากรู้มันแต่งได้จริงเปล่าวะ ดูดิ เห็นในรูปเนี่ย โอ้โห แต่งซะโคตรเท่เลย ไม่รู้ใน ในตัวเกมแม่งจะแต่งได้อย่างงี้เปล่า แบบมีของให้เลือกเต็มไปหมดเลยประมาณนี้ เอาปลดล็อก ช่างมันครับ เราเข้าไปดูในรถของเรากันก่อนดีกว่า ตอนนี้รถที่มันมีมานะครับ โคตรเยอะ แต่เรามีน้อยน้อย เรามีแค่คันเดียว อยากรู้ว่ามันปลดรถอีกคันหนึ่งยังไงวะ เร็วๆ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันโหลดอยู่ อ่า มีให้อัปเกรด อัปเกรดไงวะเนี่ย อ๋อ สปริง ช้าสัสสัส ทำไงอ่ะ กดแล้วอ่ะ กูต้องทำไงต่อเนี่ย กด install ก็ไม่ได้ ให้กูทำอะไรล่ะเนี่ย อ๋อ นี่นี่นี่ เรียบร้อย อ่า เพิ่มสปริงครับ อาจจะเพิ่มเรื่องความยืดหยุ่นอะไรประมาณนี้ป่ะ นี่คืออะไรวะ ไม่รู้ช่างมัน รถเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงหาอะไรเลยนะ มันใส่ของตรงไหนวะ พวกแต่งอะ อยากรู้มันแต่งตรงไหนวะเนี่ย และนี่คืออะไรเนี่ย ข้างล่างเนี่ย คืออะไรวะ พอดีกูไม่รู้จัก กลับแล้ว <laughs> โอ้ย setting ก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่า ไม่มีอะไรครับ เป็น achievement ป่ะ แล้วมันไปแต่งรถที่ไหนวะ กูเริ่มงงแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น <laughs> ใจเย็น อ่า กดฟรีทั้งสองอัน ผมขอเอาแบบพรีเมียมก่อนแล้วกัน เฮ้ย คืออะไรวะ กดให้ตรงรถเหรอ ได้ เดี๋ยวกูจัดให้ กดตรงไม่ตรงไม่รู้ครับ แต่อย่างน้อยเอาให้ตรงไปก่อน ผมขอนิสสันสกายไลน์แล้วกัน อยากได้นิสสันมากกว่า แม่ง connecting to server ตลอด ได้อะไรวะเนี่ย เย็ดเค ได้นิสสันสกายไลน์ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็อดซิลล่าปะ ไป ไม่รู้หรอกได้อะไรช่างมัน ไม่ได้สนใจแล้วครับ เย็ดเค ได้รถอีกแล้ว เจ๋งเจ๋ง ใช่ป่ะ นี่กูได้รถหรือได้หรือได้การ์ดยูกิวะน่ะ เออ ได้รถครับ ได้รถ ไม่ได้ได้การ์ดยูกิครับ เอา ใครทำขวดหาอะไรร่วงเนี่ยนะ ในที่สุดกูก็มีรถคันใหม่ไว้เตรียมแล้ว ไอ้เหี้ย รถทางตรงหมดเลยครับ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่รถทางตรง อันนี้เน้นแบบโคตรตรง <laughs> โคตรตรง อันนี้ก็รถเน้นทางตรงนะเนี่ย สองคันเลย กูอยากรู้อะ โตโยต้า เอ้ย นี่โตโยต้าเหรอ หน้าไม่แตกต่างเหี้ยอะไรกับซูบูรุเลยสัตว์ แม่งกูนึกว่ารถคันเดียวกัน แค่เปลี่ยนโลโก้ข้างหน้ารถ ก็ไม่มีอะไรนะนี่กูหมดแล้วเนี่ย ไม่ต้องอะไรละ เดี๋ยวถ้าเจอวิธีแต่งรถว่าเข้าตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวจะมาทำตอน part หน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เอาเจอกันตอน part หน้า อาจจะเป็นวันนี้วันพรุ่งนี้ วันนี้ได้ไงล่ะ วันนี้กูต้องลงคลิปนี้ไอ้สัส อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนะครับ โอเค บ๊ายบาย